สวัสดีค่ะ คู่ขนาน PODCAST อี พี ห้า ลูกติดจอเสี่ยงเป็นโรคติดอินเทอร์เน็ตได้เลยเหรอ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาการของเด็กติดจอติดมือถือติดเกมนะคะว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคติดอินเทอร์เน็ตหรือว่า Internet Addiction Disorder นี่ไม่ใช่การบัญญัติชื่อโรคนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการขู่นะคะ แต่มีข้อมูลออกมาจริงๆจากสสสค่ะ เตือนว่าโรคติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยจัดเป็นกลุ่มอาการทางจิตใจอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วสามารถเกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ตในการเสพข้อมูลหรือว่าข่าวสารมากเกินไปค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของพฤติกรรมในยุคดิจิตอลที่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยแทบจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตทั้งวันทั้งคืนเลย อย่างประเด็นใหญ่ๆที่ผ่านมาคือข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย ช่วงนั้นก็ทำเอาหลายคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยไม่แปลกเลยค่ะที่พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยอาจจะเสี่ยงไปตกอยู่ที่ลูกของเราได้ คือขนาดเราที่เป็นผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ยังติดจอมือถือหรือว่าเสพข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลา มันจึงมีโอกาสสูงค่ะที่เด็กๆเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็จะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบในเด็กเกิดขึ้น นั่นหมายถึงการแสดงออกทางพฤติกรรมของเด็กที่ถูกกระตุ้นด้วยระบบการรับรู้ของร่างกายค่ะ ทีนี้เราจะ checklist ยังไงว่าทั้งตัวเราและลูกของเราเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคติดอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า วันนี้เรามีแปด checklist ง่ายๆมาฝากนะคะ ให้ลองสังเกตแล้วก็ลอง checklist กันดูว่ามีทั้งหมดกี่ข้อนะ หนึ่ง รู้สึกหมกมุ่นกับอินเทอร์เน็ตแม้ในเวลาที่ไม่ได้ต่อเข้าระบบอินเทอร์เน็ต คือนึกถึงมันอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเราจะต้องถ่ายมือถือหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารได้แล้วไม่งั้นคงตกหรือว่าพลาดข้อมูลอะไรบางอย่างแน่ๆ สอง มีความต้องการในการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ ในช่วงแรกๆเราอาจจะใช้เวลาอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะแค่ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที แต่รู้ตัวอีกทีเราอาจจะใช้เวลาอยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และมันจะมากขึ้นเรื่อยๆในวันถัดๆไป อาทิตย์ถัดไป เดือนถัดไป แล้วรู้ตัวอีกทีก็เล่นไปขึ้นค่อนวันแล้ว สาม ไม่สามารถควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตได้คือเราเองก็ไม่สามารถยับยั้งว่าพอแล้วเราควรที่จะหยุดเล่นและไปทำอย่างอื่นได้แล้ว ซึ่งนั่นก็อาจจะเกิดขึ้นในเด็กๆได้เหมือนกันค่ะ สี่ รู้สึกหงุดหงิดเมื่อใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลงหรือว่าหยุดใช้ มันอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าฉันอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปและทำให้เกิดอาการหงุดหงิดขึ้นได้นะคะ ห้า คิดว่าเมื่อใช้อินเทอร์เน็ตแล้วจะทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้นอย่างเวลาที่เราเครียดเครียดจากงานเนี่ย หลายๆคนอาจจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งเราอาจจะเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการไถมือถือ หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียเสพสื่อต่างๆ บางคนอาจจะลดความเครียดลงได้ค่ะ แต่บางคนก็อาจจะเครียดมากกว่าเดิมนะคะ ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่าลดความเครียดเนี่ย ก็มีหลายอย่างมากๆที่นอกเหนือจากการเล่นโซเชียลมีเดียเนาะ หก ใช้อินเทอร์เน็ตในการหลีกเลี่ยงปัญหา ก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยค่ะ คือเมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเจอปัญหาอยู่เนี่ย เราก็มักจะหลีกเลี่ยงสู่โลกที่เราสามารถควบคุมหรือว่า control ได้ control ได้ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเลือกที่จะกดเข้าแอปได้ หรือว่าเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่นได้นั่นเอง และข้อที่เจ็ด หลอกคนในครอบครัวหรือเพื่อนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตของตนเองค่ะ เราอาจจะเริ่มจากการที่เรายอมรับก่อนว่าเราเป็นคนติดโซเชียลมีเดีย เวลาเกิดคำถามที่ว่าทำอะไรอยู่หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียมากน้อยแค่ไหนในวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราหลีกเลี่ยงคำตอบว่าเอ้ยเราใช้แค่นิดเดียวเราไม่ได้ใช้เยอะหรอก นั่นคือหมายถึงว่าเราทั้งหลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนใกล้ตัวหรือเพื่อนด้วยนะคะ แปด มีอาการผิดปกติเมื่อเลิกใช้อินเทอร์เน็ต เช่น หดหู่กระวนกระวาย รู้สึกไม่สบายใจมันก็จะคล้ายๆกับหลายๆข้อที่เราพูดมาว่าเราอาจจะรู้สึกไม่เป็นตัวเองหรือว่าอาจจะหมายรวมถึงโลกในความเป็นจริงของเราเนี่ยเหมือนไม่ใช่โลกของเราเลยด้วยซ้ำคุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตทั้งตัวเองและลูกของเราดูนะคะว่าเริ่มมีอาการแปดข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีก็ควรที่จะสะกิดให้ลดละเลิกแล้วก็หากิจกรรมอย่างอื่นให้ทำแทนโดยเฉพาะในเด็กเล็กค่ะเขาควรได้ทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยและได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวเรามาสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะกับแปด checklist นั่นก็คือ หนึ่ง รู้สึกหมกมุ่นกับอินเทอร์เน็ตแม้ในเวลาที่ไม่ได้ต่อเข้าระบบอินเทอร์เน็ต สอง มีความต้องการในการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานขึ้นอยู่เรื่อยๆ สาม ไม่สามารถควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตได้ สี่ รู้สึกหงุดหงิดเมื่อได้ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลงหรือว่าหยุดใช้ ห้า คิดว่าเมื่อใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น หก ใช้อินเทอร์เน็ตในการหลีกเลี่ยงปัญหา เจ็ด หลอกคนในครอบครัวหรือเพื่อนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตของตนเอง แปด มีอาการผิดปกติเมื่อเลิกใช้อินเทอร์เน็ต เช่น รู้สึกหดหู่หรือว่ากระวนกระวาย คุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้อินเทอร์เน็ตให้กับลูกได้เห็นด้วยนะคะ อาจจะตั้งกติกาในการใช้มือถือหรือใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยว่าห้ามใช้ในเวลาครอบครัวหรือว่าห้ามเล่นมือถือเวลาทานข้าว และอาจจะจัดกิจกรรมช่วงเวลาปลอดมือถือในวันหยุดสุดสัปดาห์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ลูกจะได้ไม่รู้สึกว่ากำลังถูกบังคับค่ะ เขาจะได้รู้สึกสนุกไปกับกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวด้วยนอกจากนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีปัญหากังวลเรื่องกับลูกเรื่องไหนก็ตามสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คู่ขนานจะมาตอบให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคู่ขนาน PODCAST อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ